วี แปดสิบแปด ค่ะกระบะเกรด เอ สาขาราชบุหลวงสวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเซลล์จินนี่นะคะ อีกเช่นเคยนะคะ ที่สาขาราชบุหลวงนะ วันนี้นะคะเปลี่ยนบรรยากาศในการรีวิวรถกันบ้างนะคะ จากปกติจะรีวิวเป็นรถกระบะใช่ไหมคะ วันนี้นะคะจะมาขอนำเสนอเป็นรถเก๋ง ห้า ประตูเข้าใหม่นะคะ ราคาเบาๆกับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง TRD Sportivo นะคะ ออโต้ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะคะ สีแดงจี๊ดจ๊าดเลยนะคะ รับรองว่าถูกใจวัยซิ่งวัยจ้าวัยทำงานอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้ขับง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ หรือท่านใดนะคะที่กำลังมองหาของขวัญไว้ให้กับลูกวันรับปริญญานะคะ หรือว่าให้น้องอ่าขับไปมหาลัยนะคะ หรือว่าท่านที่เริ่มทำงานใหม่ๆนะคะ ขอแนะนำเลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้ คุณลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ คันนี้สามารถใช้เงินออกรถอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ ค่างวดนะคะจะผ่อนอยู่ที่ แปดพันสองร้อยห้าสิบสาม บาทนะคะ ผ่อนนานได้ เจ็ด ปีเลยนะจ๊ะ หรือคุณลูกค้าที่ไม่มีประวัติเครดิตเลยนะคะ คันนี้จะเริ่มดาวน์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่ง อ่า หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ คุณลูกค้าจ๋า จะเริ่มผ่อนอยู่ที่ หกพันห้าร้อยหกสิบสี่ บาท ผ่อนนาน เจ็ด ปีเหมือนกันนะจ๊ะ หรือท่านใดนะคะที่อยากผ่อนน้อยนะคะ สามารถวางดาวเพิ่มได้เลยนะคะ อ่า อยากเลือกผ่อนส่ง สาม ปี ห้า ปี เจ็ด ปีได้หมดเลยนะคะ อยู่ที่ความสะดวกของลูกค้าแต่ละท่านนะคะ เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ เอกสารในการออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะจ๊ะ ใช้ใบสลิปเงินเดือนล่าสุดนะคะ เพียงเดือนเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ คุณลูกค้าจ๋า รายได้นะคะ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ เป็นพนักงานประจำมีสลิปเงินเดือนเงินโอนเข้าบัญชีนะจ๊ะแต่สำหรับคุณลูกค้าที่อาชีพอิสระนะคะ อย่างเช่นค้าขายออนไลน์นะคะ พ่อค้าแม่ค้านะคะ ไม่ต้องน้อยใจนะจ๊ะ ออกได้เหมือนกัน ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ รถที่ วี แปดสิบแปด คานะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ เข้ามาคุยกันปรึกษากันเป็นเคส by เคสได้เลยนะคะ ติดแบ็คลิสต์ติดค้ำติดล่าช้าโทรมาปรึกษาเคสก่อนได้นะจ๊ะ คันนี้จะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ ออปชั่นภายในไม่ต้องกลัวครบอย่างแน่นอนเลยนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะเรามีรับประกันหลังการขายด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์เฟืองท้ายให้นาน สาม เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ เท่านั้นยังไม่พอยังมีฟรีค่าแรงค่าช่างนะคะ ให้อีกหนึ่งปีเต็มเลยนะจ๊ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าอ่าคุณสมบัติในการออกรถนะคะ คุณลูกค้าต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะจ๊ะ มีงานประจำนะคะ มีงานประจำทำรายได้อ่าตรวจสอบได้นะคะ เอกสารชัดเจนรายได้ตรวจสอบได้นะจ๊ะ สำหรับคุณลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถซื้อรถกับเราได้นะคะ ไม่ต้องน้อยใจนะคะ ออกได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะคะ หากคันนี้นะคะ สวยถูกใจนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จินนี่ด้วยนะคะ จะได้มาอัปเดตรถสวยๆให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันนะคะ รถจะมีเข้ามาใหม่ๆเรื่อยๆนะคะ คุณลูกค้านะ โปรโมชั่นเดือนนี้ดีมากๆเลย เพราะเป็นเดือนเกิดของเซลล์นั่นเองนะคะ มีแถมบัตรเติมน้ำมันให้อีก หนึ่งพัน บาทนะคะ และก็เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีของแถมอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ โทรมาปรึกษากันได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง สี่ เก้า หนึ่ง หก นะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า